คู่แรกของวันนี้ครับนนทบุรีพิทยาคมครับพบกับบางกระจะจากจันทบุรีครับ
ใครที่อยากเห็นความสดใส ของการเป็นแฟนแมนยูของแอดบุ๊กครับก็ทักเข้ามาแล้วประตูแรกมาแล้วครับ1-0ครับจากการยิงของนพรัตน์การมานะฟรีคิกระยะอันตรายแล้วก็ได้ผลละครับ
โอ้โหบอกแล้วครับ ระยะนี้นี่จะทำการได้ครับแล้วนพรัตน์ยิง แหวกผู้เล่นมา 4-5 คนครับมาช่องไหนครับเนี่ย
ที่มุมธงฝั่งขวา และจะแหวกเข้าไปไปได้ด้วยครับ จ่ายขึ้นมาจอลูกที่2-0ครับ หมายเลข6สุวิชาอารันมิ่งครับ
นนทบุรีพิทยาคมเลี้ยงฝ่าเข้ามาจังหวะนี้แล้วยิงเลยครับเอ้าแล้วเข้าไปเลยครับนพรัตน์การมานะครับโอ้โหลูกที่2ของเขาในเกมนี้ครับ
แล้วก็ลุ้นแฮตทริกแล้วครับ <laughs> นี่ครับฉลับพีรพล ทางด้านภูสิทธิ์ครับ มาแล้วครับประตูตีไข่แตกครับ ทางด้านบางกระจะจากหมายเลข10ครับสรันพัฒน์พยัคฆ์ภูมิภักดีครับ
มีฉลับมีอะไรไหมครับจังหวะนี้ กดด้วยขวาเหมือนจะฉลับนิดนึงครับ
ต่อมาแล้วกันขันครับเป็นด้านนนทบุรีพิทยาคมครับเอาชนะบางกระจะไป3-1ครับ อดีตแชมป์ปี 2019 จากกรุงเทพมหานครครับราชวินิตบางเขนดวลกับตัวแทนจากอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยโรงเรียนเชียงคาน ให้มาริมเส้นทางฝั่งขวาบ้างครับล็อกเข้าใน ดีดมาจังหวะนี้สวยครับแล้วไปต่อดึงหลอกจ่ายเข้ากลางราชวินิตบางเขนเลี้ยงมาแล้วยิงลูกนี้1-0จากปกรณ์เกียรติทุ่มโทน
ทำได้แล้วครับจังหวะนี้ครับในนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับประกรณ์เกียรติครับ หลังจากที่มีโอกาสหลายครั้งครับ
แล้วนี่ครับมาทางขวาครับราชวินิตบางเขนให้เข้ากลางมายิงกี่โมงครับมีคนสอบถามเข้ามาครับแล้วจะยิงไหมครับไม่ชัวร์ไม่ยิงง้างมาลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ2-0ครับจากคนเดิมครับปกรณ์เกียรติทุมโทน
โอ้โหจังหวะนี้ครับ มีคนถามมาใช่ไหมครับยิงกี่โมงยิงแบบนี้แหละครับโอ้
ยิงแล้วครับตอนนี้ก็ 9:42 นาทีครับเป็นทางด้านราชวินิตบางเขนครับเอาชนะเชียงคานไปได้2-0ครับจากการยิงของคนนี้ครับปกรณ์เกียรติทุมโทนครับยิง2ประตูครับ โดยคู่ต่อไปครับตัวแทนจากกรุงเทพมหานครครับศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์จะเจอกับตัวแทนจากสุโขทัยโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม สุโขทัยวิทยาคมขึ้นมาแล้วจ่ายยัดจังหวะนี้เกี่ยวบอลแต่ว่าเลี่ยมไม่ดีตามซ้ำดาบนี้ก็เรียบร้อยครับ1-0ครับในนาทีที่3ครับ
ขึ้นนำแล้วครับ ทางสุโขทัยวิทยาคมครับ ดูสุโขทัยเปิดแล้วลูกที่เข้าไปเลยครับโอ้โห ใครจะไปคิดครับเปิดแบบนี้ก็เข้าไปได้ครับ ผู้รักษาประตูครับพุทธิพัฒน์เซ็งครับ
บุกอีกครั้งครับสุโขทัยวิทยาคมสุโขทัยแหวกมาจังหวะนี้ขวาใส่ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ3-0ครับนี่
เพื่อนว่างอยู่ฝั่งซ้ายครับมาอีกแล้วครับกดด้วยซ้ายจังหวะนี้4-0ครับโอ้โหคนเดิมครับ คนที่ยิงประตูที่2ครับณัชพลเจริญศรีครับ แอบคุณครูดูอยู่ อ้าวหลามาครับสุโขทัยดูลูกนี้จังหวะหลุดแล้วยิงสวนเรียบร้อยครับ5-0ครับสุโขทัยวิทยาคมครับ โอ้โห
มีพี่ๆ กองเชียร์ของโรงเรียนครับมาให้ของฝากทีมงานช่อง 7HD ขอบคุณมากๆนะฮะ
เป็นโค้ชครับของทางสุวรรณภูมิวิทยาลัยครับ อาจารย์ท็อปครับ
จาก101นะ
101ครับคุม2อย่างเลยนะ
โอ้โหแม
อ้าวลูกที่6มาแล้วครับ
่ มาแล้วครับในนาทีที่ 25 ครับของสุโขทัยวิทยาคมครับ
โอ้โห หลังจากรอมานานครับลูกที่6ก็มาครับสุโขทัยครับ
เป็นทางด้านสุโขทัยวิทยาคมครับเอาชนะศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์ไป6-0ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับเป็นคู่ที่4ครับของเช้าวันนี้ครับ ตัวแทนจากนครสวรรค์ครับโรงเรียนเทศบาลนครนครสวรรค์ครับจะเจอกับตัวแทนจากจอมพระสุรินทร์โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ครับเอ๊ะ คุณนะ ลองใส่ลูกนี้มาโอ้โห
โอ้
1-0ครับจากการยิงของวชิรวิทย์ช่ำบุตรครับ
โอ้โหเต็มข้อครับลูกไฟครับวชิรวิทย์ครับดูครับเลี้ยงมาจังหวะนี้เห็นผู้รักษาประตูแล้วกดเต็มข้อเสียบเสาไปเลยครับ
มาที่อองรีขอนหวันและจ่ายบอลไม้เพื่อนสปีดมาลูกนี้เอ้า แหมคว้าบอลไม่อยู่ครับแล้วถอยหลังเอาแล้วก็เอา
เอา
รับจบเลยครับทางฝั่งของสารินครับ
โอ้
โอ
โห้
มันผิดพลาดแล้วครับ ประตูที่2ของทางด้านกีฬาเทศบาลนครนครสวรรค์แล้วครับ
โอ้ต้องตีขาครับแบบนี้โอ้ขามันไม่รักดีครับ
เอาได้อยู่ครับสปีดบอลทันไหมทันครับแล้วจิรายุอยู่ข้างในเลือกให้จิรายุแล้วเรียบร้อยครับประตูที่3ครับอองลีแห่งนครสวรรค์ครับจิรายุเนตรแก้วครับเก็บบอลเล่นได้ครับทางฝั่งของจอมพระโอ้โดนกดดันบีบลูกนี้แล้วได้บอลด้วยครับกีฬาเทศบาลนครนครสวรรค์ คืนกลับมาหน้าปากประตู ขยับไปทางขวาครับไม่ให้เพื่อนจ่ายเข้ามาเคาะกันจนหาช่องเจอครับแล้วก็ประตูที่4มีให้เห็นครับ
แล้วเก็บบอลได้ครับกีฬานครสวรรค์จ่ายมาทางซ้ายจังหวะนี้แล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหเต็มข้อครับ โมจิเพิงมาอีกแล้วครับ โอ้โห สามเหลี่ยมเสาแรกนั่นแหละครับหมายเลข17ครับปาวลิต นันเต๋ครับ
เป่าเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านกีฬาเทศบาลนครสวรรค์ครับเอาชนะจอมพระประชาสรรค์ไป5-0ครับ และคู่ถัดไปมาแล้วครับประจวบวิทยาลัยครับดวลกับศรัทธาสมุทรครับ โอ้แล้วพิมพ์หัวใจ7ดวงมาดวงละสีมาเลยครับเดี๋ยวดูก่อนฮะโอ้โหพึบแล้วพึบแล้วครับแต่ว่าจังหวะนี้ดูก่อนครับประจวบวิทยาลัยให้มาทางขวาในกรอบเขตโทษแล้วตีลูกนี้1-0ครับขึ้นนำไปแล้วครับในนาทีที่7แล้วฮะ
โอ้เป็นการยิงของทางธีรพัฒน์มีจุ้ยครับ
พยายามจะตั้งสู้ออกไปทางขวาครับ ศรัทธาสมุทร ใส่มาลูกนี้หายครับโอ้ย1-1ครับตีเสมอได้แล้วครับในช่วงต้นครึ่งเวลาหลังครับ มาดูครับคนที่6ดูครับว่าได้หรือเปล่าแล้วดูลามิวครับยึกยักยึกยักแล้วใส่ลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับป้องกันไว้ได้แล้วครับลามิวครับหลังจากจังหวะก่อนหน้านี้นี่ไปถูกทางตลอด ไปต่อหรือพอแค่นี้เข้าคือจบเลยครับศรัทธาสมุทรลูกนี้มาเรียบร้อยครับเข้าสู่รอบ128ทีมครับศรัทธาสมุทรเอาชนะจุดโทษประจวบวิทยาลัยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ เป็นการเจอกันระหว่างตัวแทนจากจังหวัดร้อยเอ็ด สุวรรณภูมิวิทยาลัยครับดวลกับสวนกุหลาบวิทยาลัยครับรับเหนียวแน่นครับเพื่อรอจังหวะโต้กลับครับยัดเข้ามาตรงกลางป้ายต่อไปเพื่อนแล้วจังหวะนี้มาแล้วครับ1-0ครับจากการยิงของหมายเลข8พี่สุวิน มีอยู่2คนครับ สายยัดเลยครับโอ้โห สายตาข่ายขาดครับสุวินครับประตูที่2ให้ตัวเองและกับทีมครับ
โอ้โหหนักเหลือเกินครับ ถอยไม่ต้องเยอะครับวิ่งเข้ามายิงเต็มข้อลูกพุ่งมันจรวดแสกหน้าผู้รักษาประตูครับโอ้โห เหลือร้ายครับลูกนี้ครับสุวินครับ
ล็อกมาจังหวะนี้ครับ พิริยากรใส่ลูกที่หายเลยครับประตูที่3ครับ พิริยากรพรของอินครับทางขวาสปีดขึ้นมาแล้วจังหวะนี้1-1แล้วก็4-0ครับ จากการยิงของอูโก้จิรพลกาเลีย
โอ้โห
แต่ออกไปแล้วคือออกไปเลยครับแต่ว่าจังหวะนี้มาอีกครั้งครับทางด้านสวนกุหลาบวิทยาลัยแทงบอลมาจังหวะนี้แตะหลบแล้วได้ไหมจัดมาลูกนี้ก็เรียบร้อยครับประตูที่5ครับมาแล้วครับอูโก้จิรพลกาเลอาครับ จังหวะนี้ครับสวนกุหลาบวิทยาลัยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในกรอบเขตโทษยัดเลยครับโอ้โห มาแล้วครับประตูที่6ครับแล้วเป็นแฮตทริกของซูวิน
โอ้โห แกยิงหนักได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับโอ้พ่อคุณเอ้ย ดูครับอูโก้จ่ายให้ครับ แล้วเลี้ยงไปทางซ้ายเพื่อนแล้วดูครับยิงซ้ายทั้งหนักจริงๆครับ มาอีกแล้วครับอูโก้โอ้โห ซ้ายนี้ทีเด็ดเหมือนกันครับแล้วดูจะยิงไหมลูกนี้เอาแล้วเข้าครับแฮตทริกเหมือนกันครับอูโก้ จิรพลกาเลอาครับโอ้โหพานินทำดีมาทั้งเกมลูกนี้รับแล้วลอดขาตัวเองเข้าไปเลยครับ
โอ้โห บอกว่ายังไม่มีใครได้ลูกฟุตบอลจากโวไปครับ สวนกุหลาบวิทยาลัยบอกว่าขอ2ลูกเลยครับเป็นทางด้านสวนกุหลาบวิทยาลัยครับเอาชนะสุวรรณภูมิวิทยาลัยไป7-0แล้วก็วันนี้ครับมี2แฮตทริกด้วยครับและนี่ครับลูกฟุตบอลจากโวครับมอบโดยคุณเกิกพันธ์สุวรรณพรองผู้จัดการฝ่ายและปฏิบัติหน้าที่ผู้จัดการฝ่าย production รายการและอีเวนต์ครับให้ทางด้านสุวินและอูโกจิรพันธ์กาเลอา
คู่ต่อมาครับศรีพุทธาครับพบกับบางปะอินราชานุเคราะห์1ครับ
ซาตากำลังไม่ใหม่ ลองใส่ไก่ลูกนี้เอ้าเข้าเลยครับโอ้โหหมายเลข7ครับธนกิจชมพูทองครับ
โอ้
โอ้บทจำมาก็มาแล้วครับ
ธนกฤษครับยิงยังไงครับดูครับโอ้โหเลยครึ่งสนามมาหน่อยยิงแล้วบอลมันฮุกลงครับ กลับมาให้เพื่อนก็โอ้โหบอลยังคลุกคลิกอยู่ครับ ดีดกลับมากลางยิงเรียบร้อยครับโอ้โหธนกิจชมพูทองคนดีคนเดิมคนเดียวเลยครับ
ประตูที่2ของบางปะอินราชานุเคราะห์1มาแล้วครับ โอ้ธนกิจนี่หวดลูกนี้ครับไม่ต้องรับเลยครับ แม่
เอาลูกนี้เรียบร้อยนี่ครับ
อ้าวโอ้โหประตูแห่งความหวังครับและนี่ครับโอ้โห
โอ้โห
นึกว่าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมาเองและเบอร์13ด้วยครับ
ธนโชติสุริยบุตรครับโอ้โห ความผิดพลาดของทางชัยยัตสุวรรณบนครับ
โอ้แล้วนี่ครับโอ้โหซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับแล้วตัดกลับมาเจ็บเลยครับโอ้โหไม่รู้ว่าจังหวะตีลังกาหรือเปล่าครับ
โอ้โห บางปะอินราชานุเคราะห์1ครับเอาชนะศรีพุทธาไปได้2-1ครับจากคนนี้ครับธนกฤษชมพูทองครับ คู่ต่อไปครับบ้านตากประชาวิทยาคารครับพบกับอมตะวิทยาครับโอ้เราจะไปลำเม่นแล้วอะนะเนี่ยเรายึดติดอะเราไม่ move on อะ
มันติดอยู่ที่นัดนั้นไง มันยัง แกะออกมาไม่ออกเลยอะ
เอาแล้วโมงลูกนี้เป็นประตูดิครับ
โอ้ยโอ้ ยโอ้ย
โอ้โหไงครับฮัลโหลแม่จ๋าหนูยิงได้แล้วนะโอ้โหมงลูกนี้ครับ
อ๋อ เหรอเหรอ แน่ใจเหรอว่าเขาโทรหาแม่เมื่อสักครู่ มาตะได้ลูกขึ้นมาแล้วก็ตัดสินใจสัตว์แล้วเรียบร้อ ยเสมอ 1-1 ในที่สุดนะคะเป็นสุกลวัฒน์แก้วพรหมค่ะที่ไปยืนรออยู่หน้าประตูนะคะพอเพื่อนเนี่ยเตะมาปุ๊บได้โอกาสแค่แปรเบาๆนิดเดียวอ่ะ
เลข10ครับ
ค่ะ
วิทวัฒน์อลันเพิ่มครับดวลกับกิรติ ยิงลูกนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้นี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็เป็นบ้านตากบ้างค่ะที่จะมีโอกาส ซัดยาวๆขึ้นไปแล้วก็ เรียบร้อยเรียบร้อยแบบวิ่งกลับไปรับไม่ทันเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
บ้านตากครับได้ประตูแบบงงๆครับ
แล้วก็เรียบร้อยค่ะหมดเวลานะคะสำหรับคู่นี้ค่ะบ้านตากประชาวิทยาคารนะคะเอาชนะอมตะวิทยาไป3-1ค่ะ
คู่ต่อไปครับเป็นการเจอกันระหว่างเทพศิรินทร์ผู้แคสระบุรีครับกับรุ่งโรจน์วิทยาครับ เหมือนวันนี้นี่ทางผู้เล่นของเทพศิรินทร์ผู้แคสระบุรีนี่ จะไป เก็บตัวฝึกซ้อมที่ไต้หวันมาแล้วเหมือนจะ เดินทางกลับมาไม่ทันหรือเปล่าครับเท่าที่เห็นในสนามนี่6 คนหรือเปล่าครับ ครับมาครับรุ่งโรจน์วิทยาเปิดมาจังหวะนี้ครับ วิชัยนุดินเอาบอลลงได้ครับแล้วเลาะไปมุมแคบแล้วนี่ดูดิโอ้โห เรียบร้อยครับนี่ชัยนุดินเม่งครับโอ้โห1-0ครับทางด้านรุ่งโรจน์วิทยา
โอ้จังหวะนี้ต้องให้เขาเลยนะคะ เพื่อนส่งมาให้แล้วก็พอเก็บบอลลงมาได้เนี่ยใส่แบบจังหวะแต่งนิดนึงค่ะแล้วก็มุมเนี่ยค่อนข้างแคบแล้วนะคะ
จะบุกขึ้นมาบ้างครับดีดมาจังหวะนี้ผู้รักษาประตูแล้วก็1-1ครับ ตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับแป๊บเดียวก็ตีเสมอได้ครับจากจอห์นคงทรัพย์
โอ้โหยังน่าจะประมาณแค่1 นาทีผ่านไปเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะ ตีเสมอได้ค่ะจากลูกของจอห์นคง
ความใหญ่ครับเอ้าแม่โดนฉกไปได้ครับลุงโลดวิทยาแทงบอลมาจังหวะนี้ครับจับบอลมีผู้เล่นขวางอยู่หนึ่งคนเลือกครับฟีราฮาน2-1ครับฟีราฮานแม่ปอและมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับเทพศิรินทร์ภูแคยัดมาลูกนี้เรียบร้อยครับ2-2ครับจากจอห์น แล้ว
เอาจังหวะนี้เรียบร้อยแล้ว
ยังไงครับ โอ้โหประตูที่3ครับของรุ่งโรจน์วิทยาครับจากหมายเลข11วีระหานแม่ปอครับ
โอ้โห แต่โอกาสนี้จะตีเสมอได้หรือเปล่าเลี้ยงลูกขึ้นมาแบบนี้แล้วจะยิงเองหรือว่ายังไงคะตัดสินใจยิงเองแล้วเรียบร้อย 3-3ค่ะคุณผู้ชมจากหมาย เลข7กรฤทธิ์บุญกลางเขาทำสำเร็จในนาทีสุดท้ายจริงๆค่ะ
ไฟส แล้ว โอ้ย
โอ้ ย
โอ้โห พลาดไปเฉยเลยครับฟาอิสครับ ดูครับ แล้วใส่ลูกนี้มาเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ไปต่อครับเทพศิรินทร์ภูแกสระบุรีครับผ่านเข้าสู่รอบ128 ทีมครับมาติดตามกันต่อครับคู่สุดท้ายของวันนี้ครับ ตัวแทนจากปัตตานีครับโรงเรียนพิรยานาวินคลองหินวิทยาครับจะเจอกับตัวแทนจากพระนครศรีอยุธยาครับบ้านแพรกประชาสรรค์ซึ่งเป็นทีมวางบีครับ บ้านแพรกเนี่ยอำเภอบ้านแพรกนะครับแล้วเปิดมาเสาสองโมงลูกนี้
ออกเรียบร้อย
1-0ครับโอประตูแรกเป็นของบ้านแพรกประชาสรรค์ครับจากการมงของหมายเลข5ครับธนวัฒน์เชื้อประเสริฐกัปตันทีม
เป็นโอกาสของบ้านแพรกบ้างค่ะที่จะบุกขึ้นมาทำประตูที่2มาหรือเปล่าวิ่งหลุดมาขนาดนี้แล้วยิงเรียบร้อ
เรียบร้อยครับ
ย
จากจะเสียแล้วได้ประตูกอดโค้ชเลยครับ
โอ้
บ้านแพทย์ประชาสรรค์ครับหนีออกไป2-0ครับ มากันหมดแล้วครับครับมีอะไรใส่หมดมงมานี่รับไม่ได้แล้วเอาไม่รู้กันแล้วสุดท้ายครับไล่มา1-2ครับ
เฮ้ย เรียบร้อยครับ
ทางด้านพีรยานาวินคลองหินวิทยาครับเอาครับห่างกันแค่1ประตูครับเป็นทางด้านบ้านแพทย์ประชาสรรค์ครับเอาชนะพีรยานาวินคลองหินวิทยาไป2-1แบบสุดมันเลยครับ